โอ้
ผมไปปลุกตัวอะไรมาก็ไม่รู้
ย
กูแล้วกูไม่อยู่แล้วกูกลับกูขอโทษกูกูไม่ไหวเอาไปอ่ะ
สู้ไงเนี่ย สู้ได้ไหมเนี่ย
สู้ไม่ได้พี่มันมันมีอีกตัวอยู่ข้างหลัง
ไหนอะพี่เดี๋ยวไปช่วย
แล้วมัน
ผมไปปลุกตัวอะไรมารู้เห็นไหมนะไอ้หัวมันม่วงวิ่งวิ่งวิ่ง
ไม่ไม่ โอ้
วิ่งพี่ดักวิ่งข้ามน้ำมาวิ่งข้ามน้ำ
มันมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษ บ้าเอ้ย
ไปพี่ดักกลับบ้าน
ไอ้บ้าเอ้ย
กลับบ้าน
มาไหมเนี่ย
มันมาแล้ว
โอเคเจอไว้พี่ดักไอ้
แล้วมัน
มันมา
มัน
ไอ้ไอ้ตัวที่เรา
แล้ว
มันว่ายมันวามามันวามากูวาว่ายน้ำกับโอ้โหใต้
เต็มวันนี้มาคุยที่พี่ต๊อกก็เจอ
มาแล้ว
น้ำก็มาเออ
ให้ผมไปช่วยไหม
ไม่
อย่ามาอย่ามาเลยนะเตอร์
จะมาใช่ไหม
พี่กับพี่ด็อกเละเป็น
โอเคแม่งมาหาแล้วโอเควิ่งวิ่งวิ่งหนีเอ๋วิ่ง
ใต้น้ำอาวุธกูเต็มเลยอ่ะ
โอ้โห